ก่อนมันจะมีตังค์ไม่มีตังค์ไม่รู้นั่นคือคุณมีจรรยาบรรณหมอใช่ไหม แล้วมวยตัดสินมวย จรรยาบรรณของคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ คุณบอกไอ้กูไม่ชอบไอ้นี่ กูจะต้องแกล้งมันกูต้องกดมันแม่มันตีเข่า เฮ้ยกูไม่ชอบหัวหน้าไอ้นี่กูต้องให้เหลี่ยมเลื่อมหน่อยนึงหรือดู ไม่ขาวไม่ดำดำขาวกูยกตรงข้าม อย่างนี้คุณไม่มีจรรยาบรรณ
ในยุคที่อาจารย์คิดว่าการตัดสินดีที่สุดอาจารย์ว่ายุคไหน
ยุคเวทีลุมพินี สมัย บุญทรงเกิดมณีพันเอกบุญทรงเกิดมณีหรือเขียวหวานยนตรกิจ
ก็ พระรามสี่
คุณไม่หาคนมาเถียงผม
นั่นยุคนั้นคือยุคที่รู้ว่าตัดสินแล้วก็มีเสียง ต่อว่าน้อยที่สุด
แทบจะไม่มี แล้วก็สมมุติมี
ครับ
พี่บุญทรงพี่เขียวหวานพูด แก้คำเดียวจบ ยอมรับ
คืออธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือจบ
ครับ คือจะผิดก็บอกว่าผิดแล้วก็ยอมรับ
ยุคนั้นมีใครไหมครับกรรมการอาจารย์พอจำได้คร่าวๆไหมครับนอกจากพี่บุญส่งเกิด
พันเอกบุญทรงเกิดมณี พันโทหรือพันเอกสมัยนั้นนรินทร์พวงแก้ว
ครับ
นะครับ ดร.ศักดิ์ชัยเรานี่ก็เป็นผู้ตัดสินอาจารย์นบน้อมเนี่ยก็เป็นผู้ตัดสินอาจารย์นบน้อมมาอยู่ตัดสินเมื่อโดนระเบิด
ครับ
นะครับ
อาจารย์ที่เอ่ยชื่อมาก็คือตัดสินดีเป็นธรรม
วีเจยังตัดสินมวยเลย
ใครนะครับ
วีเจ
วี
วิจิตรเกตแก้วฟุตบอลนะ
อ๋อ
คุณรู้ไหมว่าวีเจเป็นกรรมการมวยเวทีราชดำเนินเนี่ย
กรรมการ
ไอ้เวทีลุมพินี
อาจารย์วิชิตเกตแก้ว
วิจิตรเกตแก้ววีเจไง
วิจิตร
พี่วิจิตรเนี่ยณเวลานี้พี่วิจิตรเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ เป็นผู้นำทางด้านพละศึกษานะ น้องๆพละศึกษาให้ความเคารพมาก จะพูดอะไรก็ได้จะตั้งชมรมจะ รวมเนี่ยจะจัดงานเลยเนี่ย
ครับ ถ้าอนาคตนี่ฟุต
พี่วิจิตร
มวยจะคล้ายๆฟุตบอลจะอาจารย์ว่า จะดีและเป็นไปได้ไหมแบบว่ามีผู้ตัดสินกลางแบบของฟีฟ่าของอะไรแบบนั้นนะ
เขาพูดมา10 ปีแล้วคุณทำได้หรือเปล่าล่ะ ที่คุณทำไม่ได้เพราะมันเป็นการพนัน คุณจะบอกนะว่าบอลการพนันแต่บอลนั้นเขาพนันแบบ คนมีศักดิ์ศรี คนที่มี วุฒิภาวะแล้ว ไอ้ไทยนี่ไม่เอากูจะโกงอย่างเดียว นะ ทุกวันนี้ที่มีปัญหาเนี่ยตัดสินมวยเนี่ยไม่ใช่ว่ากรรมการไม่มีภูมิหรือว่าไม่มีความรู้นะไม่ใช่หรือว่า
ปัญหาหลักๆจะเกิดจากอะไรครับ
แม้กระทั่งบอกว่ากรรมการทุจริต ในความรู้สึกของผมผมพูดที่ไหนผมก็พูดนะว่าไม่เคยผมไม่เคยคิด แต่สิ่งที่คุณโดนด่ามากที่สุดก็คือ อะไร
ไม่
คุณหลงตัวเอง คุณไม่เคยรู้ว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้คุณจะต้องไปเคลียร์ ใคร เคลียร์คนที่เขาดูมวยสิ คุณต้องออกมาเคลียร์สิว่าปัญหานี้มันเป็นอย่างนี้นะ ที่ตัดสินเสมอนี่เป็นอย่างนี้นะตัดสินให้นี่แพ้เพราะลูกเข้ากูลูกนี้เห็นไหมอะไรเงี้ย
อ๋อคำอธิบาย
นี่ไม่มีเพราะคุณตัดสินเสร็จคุณมุดเข้าไปในห้อง เพราะอะไรเพราะคุณคิดว่าคุณเป็นเทวดาไม่ต้องไปอธิบายใครฟัง ผมพูดตลอดนะคำนี้
และปัญหาหลักๆทุกวันที่การตัดสินมาจากอะไรอีกครับนอกจากประเด็นที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่
เวลาไหนอะ
ว่าเนี่ยช่วงนี้ครับที่แบบ
ช่วงนี้ไม่เห็นมีอะไรเรื่องการตัดสินนะไม่เห็นมีอะไรนะเขาตัดสินทุกวันนี้ คุณเห็นไหมมวยเขาจ่ายตังค์กันแล้วยกตรงข้ามเขาก็เฉย รู้ไหมที่เขาเฉยนะเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
อ้าว ทุกวันนี้ใส่นั่นอยู่ใส่กำไรอยู่ คุณหลุดจากห้องขังจากคุกมาใส่กำไรอยู่ในสมมุติผมสมมุติให้ฟัง แล้วคุณจะไปดื้อเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าสนาม
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ